สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักคนในสถานะคนคุยนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกหก นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนนะคะ อ่ะไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นสามเหรียญ สี่ถ้วย อ่ะ สามไม้ ชาวธาตุไฟก็ไม่กล้าเปิดใจเหมือนกันนะคะ ในสถานะตอนนี้เหมือนกับว่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ อืม ห้าถ้วย สี่ดาบ ก็ยังคงวิตกกังวลยังคงคิดเยอะคิดมากอยู่นะคะ ในตรงนี้ทบทวนอยู่นะว่าเขาจะใช่ไม่ใช่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ดีไหม จะคุยต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ทั้งสี่ดาบแล้วก็เจ็ดเหรียญขึ้นมาเนาะ The Sun ค่ะ Judgment Nine of Swords ค่ะ อ่ะ แล้วก็ตามมาด้วยอัศวินถ้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุไฟนะ ก็บอกเลยค่อนข้างที่จะกังวลใจ แล้วก็ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ค่ะ กลัวว่าจะเป็นการคุยแบบเล่นๆไม่ชัดเจนหรือว่าไม่ผูกพันนะในตรงนี้ค่ะ กลัวจะผิดหวัง กลัวจะเสียใจ กลัวชาวธาตุไฟจะคิดไปเองฝ่ายเดียวนะคะ เหมือนกับว่าการคุยกันครั้งนี้ค่ะ ชาวธาตุไฟรู้สึกว่า เขาให้ความสำคัญกับชาวธาตุไฟน้อยอะค่ะ เลย เลยรู้สึกว่าเขาจะคุยต่อไม่คุยต่อในตรงนี้ยังไม่มั่นใจค่ะ หรือจะกลายเป็นแค่คนคุยแก้เหงาเนาะ กลัวตรงนี้ค่ะ กลัวจะไม่ใช่คนจริง กลัวจะไม่ใช่ตัวจริง กลัวจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์เนาะ กลายเป็น เอ่อ ตัวเลือกของเขาอะ ความกังวลใจนะคะ ในตรงนี้เพราะกลัวผิดหวังกลัวเสียใจด้วย แล้วเหมือนกับว่าเขายังปิดยังกั้นยังไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกเท่าไหร่ ในตรงนี้อยากคบอยากดิวอยากคุยค่ะ แต่ทั้งสี่ดาบกับเจ็ดเหรียญขึ้นมาเนาะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะทำให้ชาวธาตุไฟกังวลใจทำให้ชาวธาตุไฟไม่มั่นใจในตัวเองขึ้นมาเนาะ เหมือนกลัวว่าจะเป็นการคุยกันแบบเล่นๆไม่จริงจังอะค่ะในตรงนี้พยายามทบทวนหรือว่าคิดทบทวนกับตัวเองอยู่เนาะว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์เนี้ยค่ะจะคุยต่อหรือว่าจะหยุดแค่นี้นะแต่บอกเลยค่ะว่าก็มีความหวังนะเหมือนกับว่า อ๋อชาวธาตุไฟในหลายๆคู่เป็นไม่ได้ว่าเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มต้นดิวเริ่มต้นคุยกันนะคะมันก็เลยยังไม่ชัดเจนหรือว่าเขายังไม่ได้เคลียร์ใจกับชาวธาตุไฟนะคะในตรงนี้แต่มีพลังงานของ The Sun ขึ้นมา Judgment ขึ้นมายังไงเราก็เลือกอะค่ะเลือกที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้เลือกที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้กับเขาคนนี้เนาะเหมือนกับเป็นการให้โอกาสตัวเองที่จะ เหมือนถ้าเขาเป็นคนที่ใช่อ่ะก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อืมแต่ก็บอกเลยว่าเขามีพลังงานของคนที่เจ้าชู้มีพลังงานของคนที่เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่มีคนรุมล้อมเนาะ อืมหรือเขาอาจจะมีคนมาคอมเมนต์คนมาคุยเยอะค่ะในตรงนี้ทำให้ชาวธาตุไฟรู้สึกหวั่นใจนะก็บอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้รอการเติมเต็มรอการพัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะระหว่างชาวธาตุไฟกับเขาคนนี้นะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าในตอนนี้เขาคิดยังไงกับชาวธาตุไฟค่ะเขาชอบไหมเขารู้สึกชอบรู้สึกปิ๊งชาวธาตุไฟหรือเปล่าเอ่ย The Tower ค่ะ The Emperor หกไม้ เขาก็รู้สึกถูกใจถูกสเปคนะคะแล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับชาวธาตุไฟนะ The Devil King of Cup นะคะสามถ้วยอ่ะ เขาถูกสเปคตรงไทยกับชาวธาตุไฟนะชาวธาตุไฟเป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทยตรงใจเขาค่ะในตรงนี้เขารู้สึกชอบบางทีบางครั้งเขาเก็บไว้ในใจเนาะเพราะว่า The Emperor ขึ้นมาเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกค่ะไม่ค่อยแสดงออกด้านความรักเป็นคนไม่หวานแหววไม่โรแมนติกเป็นคนนิ่งๆเป็นคนมีเสน่ห์น่าค้นหานะคะคนคนนี้เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วก็เหมือนกับ รอเวลาเหมือนกันค่ะในตรงนี้เนาะเหมือนดูค่ะว่าจะไปกันได้ไหมจะไปต่อกับความสัมพันธ์ได้ไหมแต่บอกเลยว่าเขาปิ๊งคุณตั้งแต่แรกเจอนะคะคนคนนี้นะ โอเคค่ะเรามาดูนะคะว่าเขาคิดยังไงกับชาวธาตุไฟค่ะ หกเหรียญนะคะ Queen of Cup อ่ะก็อยากไปต่อความสัมพันธ์อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะ สี่ไม้นะคะ สิบดาบ เจ็ดถ้วย สเตรง ค่ะในตรงนี้เขาอยากจริงจังกับความสัมพันธ์นะแต่เหมือนว่าเขาเก็บมันไว้ในใจเขารอดูรอคุยก่อนนะคะว่าจะไปกันได้ไหมเพราะเขาเป็นคนเรื่องเยอะเรื่องมากเหมือนกันนะคะในตรงนี้แต่เขาปิ๊งเขาหลงเสน่ห์ชาวธาตุไฟอยู่นะคะยังไงแล้วอยากอยู่ใกล้ๆเนาะยัง อยากที่จะดิวต่ออยากที่จะคุยต่ออยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาคุยกับคนอื่นอีกไหมคะนอกจากชาวธาตุไฟแล้ว หกถ้วยค่ะ แปดเหรียญ Page of Wands อ่ะก็ต้องยอมรับนะคะว่าเหมือนก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีคนคุยมาแล้วเขาอาจจะมีคนอื่นๆที่เขาคุยมาก่อนหน้านี้ค่ะ Wheel of Fortune สิบไม้ณตอนนี้ก็บอกเลยว่า เขาอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับชาวธาตุไฟนะค่ะเขามีคนที่เขาคุยมาก่อนหน้านี้ค่ะ เหมือนกับว่าเขาไปกัน แบบมันไปกันไม่ได้เอ่อเหมือนเข้ากันไม่ได้ ปรับทัศนคติกันไม่ได้อะค่ะ ปรับนิสัยกันไม่ได้ในตรงนี้มันก็เลยแบบค่อยๆห่างกันไปเนาะ แล้วเหมือนกับว่า มีคนอื่นๆเข้ามาชอบเขาเข้ามาแบบแอบขายขนมจีบเขาอยู่นะคะ ในตรงนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ อืมเขาเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ ในตรงนี้มันเหมือนกับว่าเอ่อคนมีเสน่ห์แล้วมันทำให้ ดึงดูดคนอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ง่ายค่ะ ในตรงนี้จะทำให้ชาวธาตุไฟปวดหัวนะ เพราะพลังงานของเขาบอกเลยว่า มีคนที่แอบปิ๊งแอบชอบ อยากที่จะคบอยากที่จะดิวกับเขาอยู่ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไหมเอ่ย แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ Eight of Cups ค่ะ ห้าดาบ แปดถ้วย Queen of Pentacles Nine of Wands นะคะ เก้าเหรียญ หกดาบ The Star ค่ะ เจ็ดเหรียญ และหกเหรียญ โอเคค่ะ สำหรับ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ถ้ามีเอ่อจะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไหมนะคะ พลังงานในตรงนี้มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันค่ะ แต่บอกเลยว่าไม่ได้ราบรื่นเลยเนาะระหว่างชาวธาตุไฟกับเขานะ กับคนรักคนนี้ค่ะ เหมือนกับว่าต้องปรับตัวกันเยอะแล้วเหมือนเขาเป็นคนมีอีโก้ เขาเป็นคนที่เข้าถึงยากอะค่ะ เหมือนเขาไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกในตรงนี้มันเลยทำให้ชาวธาตุไฟรู้สึกอึดอัดรู้สึกที่มันนึกถึงได้ถึงความไม่ชัดเจนรักไม่รักไม่บอกรักไม่รักไม่แสดงออกมาค่ะทำให้เดาทางเดาใจยากในตรงนี้จะมีปัญหามีประเด็นกันเนาะในหลายๆครั้งค่ะบอกเลยว่าชาวธาตุไฟในหลายๆคนในหลายๆคู่มีโอกาสที่จะ move on มีโอกาสที่จะยุติความสัมพันธ์ค่ะไม่ไปต่อพอรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วมันรู้สึกอึดอัดไปหมดอะค่ะเหมือนกับเขาไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนในตรงนี้ค่ะทำให้มีการบอกเลิกมีการบอกยุติความสัมพันธ์นะคะด้วยแต่ใจยังรักใจยังผูกพันนะคะชาวธาตุไฟนะยังไงเรายังรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่อ่ะยังรู้สึกว่ายังไงเขาก็ยังมีมุมที่ตรงสเปคตรงไทยชาวธาตุไฟอยู่นะคะในตรงนี้ก็เหมือนกับ มีการกลับมาปรับความสัมพันธ์กันเหมือนกับหยุดความสัมพันธ์กันไป move on กันไปแล้วก็ได้กลับมาคุยกันใหม่ปรับความเข้าใจกันใหม่อะค่ะ อืมก็บอกเลยนะว่าในเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขามันเป็นเรื่องความไม่ชัดเจนของเขาแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณเหรอเขาคุยกับคุณน้อยหรือไม่ค่อยให้ความสัมพันธ์กับชาวธาตุไฟอะค่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันใช่หรือไม่ใช่มัน รู้สึกว่าเขาไม่จริงจังในตรงนี้ค่ะ มันเกิดความหวาดระแวง แต่ก็บอกเลยค่ะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาเคลียร์เข้ามาขอโอกาสหรือว่าเขาจะปรับ ปรับตัวดีขึ้นหรือว่าพยายามปรับตัวเข้าหากับชาวธาตุไฟนะ คอยประคับประคองความสัมพันธ์แล้วก็ยังคงแบบ ไปต่อค่ะ แต่ไม่ได้ราบรื่นเนาะในในตรงนี้ก็เหมือนกับให้คะแนนกันไปเรื่อยๆอะค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วจะใช่ไม่ใช่สุดท้ายแล้วจะได้ปรับความสัมพันธ์จะได้ขยับสถานะจากคนคุยเป็นแฟนกันอย่างชัดเจนไหมเพราะบอกเลยว่าใช้เวลาพิสูจน์ใจพิสูจน์รักพอสมควรค่ะ ระหว่างชาวธาตุไฟกับคนรักนะ ก็บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วค่ะ ในหลายๆคู่เลือกที่จะยุติจบความสัมพันธ์และ move on ไปเลยก็ได้ แต่ในหลายๆคู่ค่ะ เขายังแบบยังมีใจยังกลับมาขอโอกาส ยังกลับมาขอเริ่มต้นใหม่ ชาวธาตุไฟก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้เขานะคะ ในการปรับความเข้าใจในการปรับความสัมพันธ์กันเนาะเพราะยังไงแล้วเขายังเป็นคนที่ถูกใจยังเป็นคนที่ใช่อยู่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่อยู่ในสถานะคนคุยนะ ก็บอกเลยค่ะว่าเหนื่อยหน่อยนะคะ ในช่วงนี้เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ปรับตัวเข้าหากันอย่างมาก หรือชาวธาตุไฟอะค่ะ รู้สึกได้ว่าคุณเป็นฝ่ายปรับตัวเข้าหาเขา แล้วมันทำให้เหนื่อย มันทำให้รู้สึกอยากถอดใจอะค่ะ ในหลายๆคนอยากที่จะถอด ใจอยากที่จะถอยแล้ว move on ออกจากความสัมพันธ์เนาะ แต่ทำไม่ได้ค่ะ ด้วยเสน่ห์ของเขาด้วยพลังดึงดูดของเขาทำให้มันรู้สึกว่ามันยังไงแล้วมันยังตัดไม่ขาด สุดท้ายแล้วยังไงแล้วก็ยังให้โอกาสเขายังไปต่อความสัมพันธ์นี้ค่ะ โอเคค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ ผ่านพ้นเรื่องราวอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะ ถ้าเขายังเป็นคนที่ใช่ ถ้าเขายังเป็นคนที่ถูกใจนะคะ ก็ขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาสมหวัง happy ending นะคะ ให้ขยับจากสถานะคนคุยได้เป็นแฟนกันอย่างชัดเจนเปิดเผยนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ